ตามหลักโภชนาการ เขาก็บอกว่าให้รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าห้าหมู่มันประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่เท่าที่รู้ มีนี่แหละครับ ผักมาเป็นหมู่เลย เอ๊ะมันผักอะไรบ้าง มันดูกัน อืม อันนี้ครับ ผักต้มนะครับ แต่ต้มไม่ต้องเปื่อยมาก ประเภทอ่ากึ่งกึ่งลวกกึ่งกึ่งต้มนะครับนี่ อันนี้คือ กระหล่ำปลี อันที่สองคือ บ้านผมเรียก ผักชีฝอย คนอีสานเอิ้นผักซี่ลาว แล้วก็ อันนี้ก็คือ แทบจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า <laughs> หั่นๆครับ อันนี้คือแตงกวานี่ครับ ตรงปลายช้อนส้อมนี่แหละตรงปลายส้อมนี่ จากนั้นก็มี ถั่วงอกนะครับ ถั่วงอก อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าคละกันไปนะครับ นอกจากนั้นนี่ก็ อ่า สีแปลกๆไม่เหมือนใคร นี่สีออก เหลืองๆเนี่ยครับ นี่คือผักกาดดองอ้าว ผักดองมารวมกับผักต้มอีก อะไรอีก อาจจะมีแค่นี้แหละ แต่ว่ารวมแล้วก็มารวมกันเป็นหมู่เลย <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ ผมกิน ผัก ประมาณ เป็นหมู่กันแล้วกันนะครับ ส่วนที่ว่าจะกินอาหารให้ครบห้าหมู่นั้นผมไม่เข้าใจ วันนี้กินผักก่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นอกเหนือจากผักก็มีนี่ครับ แหนม ปิ้งนะครับ แหนมปิ้ง จะปิ้งจะทอดก็เหมือนกันแหละ พอเกรียมๆหน่อยมีกลิ่นหอมก็ ได้ที่เลยครับขออนุญาตรับประทานครับ นี่ครับวิธีรับประทานก็นี่เลยครับ <laughs> ข้าวก็เป็น อืม ไม่ใช่ข้าวขาวด้วย ข้าวอะไรก็กินได้หมดครับ นี่ เห็นไหมครับ เอาส้อมจิ้มมาครั้งเดียวนี่ นี่ ได้หลายชนิดผักเลย มีตั้งแต่ โอ้ นี่ ถั่วงอกลวก แล้วก็ตามมาด้วย นี่ ยอดแมงลักนะครับ ใบแมงลัก นี่ แมงลักนี่ไม่ใช่ว่า ใส่ต้มใส่แกงใส่แกงอ่อมอะไรได้อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ปรุงกับประเภทแกง อ่า ลวกจิ้มก็ยังได้ ส่วนน้ำพริก ถ้าพริกแบบนี้บ้านผมก็เรียกว่า พริก พริกตาแดง เอ้ย พริกแห้ง พริกแห้ง ขออภัย ถ้าพริกตาแดงนี่คือ พริกตำล้วนๆ ไม่มีปลาป่นอะไรปนเลยเขาเรียกพริกตาแดง ก็จะเผ็ดนะครับ ถ้าใส่ปลา สมมุติว่าเอาปลาย่างปลาสดอะไรก็แล้วแต่มาตำปนกัน บ้านผมโคราชจะเรียกว่าพริกแจ่ว ถ้าเป็นอีสานก็บอกว่าอะไรนะ อืม จำไม่ได้แล้ว ผมไม่ใช่คนอีสาน <laughs> โคราชก็เป็นส่วนหนึ่งของอีสานนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่คนเรา นี่คือไทยโคราช ถ้าเรียกพริกที่ไม่ได้มีปลาปนเลยเนี่ย โคราชเรียกว่าพริกตาแดง แต่ว่าอันนี้นะครับ ก็ใส่ชูรสเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็บีบมะนาวลงไป แค่นี้ก็กินกับผักต้มผักลวกได้อย่างอร่อยอร่อยมีกลิ่นของแมงลักนะครับ หอม แล้วก็หอมผักชีฝอยด้วยนะครับ แล้วก็คละเคล้าระคนด้วยรสเปรี้ยวหน่อยๆของผักกาดดอง เมนูรู้สุดของตอนสายวันนี้ คิดว่าข้าวจานนี้น่าจะเป็นจานแรก จานที่สองคงจะมีตามมา อ่า อืม ถ้าทางแหนมจะเป็นหมันซะแล้ว เนี่ยครับผักกาดดอง น้ำพริกผักดอง ครัว คู่ครัว ของ คนไทย เอ ต่างประเทศนี่เขากินผักดองกันเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ว่า ถ้าต่างประเทศกินผักดองน่าจะเป็น <clears throat> ถ้าของดองน่าจะเป็นของดองอยู่ในกระป๋องนะ ไม่ดองอยู่ในไหใน ในโถเหมือนเหมือนคนไทย <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้น